โอเคครบหมด
งั้นถ้าถ้าถ้าดี
เช็คสิทธิ์ตัวเองดีๆนะเช็คสิทธิ์ตัวเองดีนะ
พีเอส ครบดูดทัน
ดูด
ผ่านโอเค
ได้จบ
จบ ปรับมาอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกเราก็ผ่านตั้งแต่วันแรกแล้ว
ว้าย
โอ้ยแม่งเน็ต
ไอ้จินวาไอ้เปรต
เอาสักเกล่งเลย
ถ้าฮิวเป๊ะฮิวเป๊ะก็น่าจะพอละขิม อันนี้เดี๋ยวไอ้นี่เนาะ นี่เดี๋ยวเราตอนฮิวบอสเรามายืน รวมกันจุดเดียวแล้วค่อยๆฮิวไป หน้าบอสอะ
ใช่ stick stick together
รวมหน้าบอส
เนี่ยรวมกันเป็นเส้นตรง ลดปัญหาการบั๊กคิวไม่ติด อาจจะช่วยได้นิดนึง แต่ถ้ามันบั๊กก็ช่างมันเถอะเออ
ใครได้แบบไม่รู้อะ อันนี้เบลเป็นฮิวหนึ่งเหมือนเดิมนะ
ที่เบลฮิวใหญ่ตอนมันฟันครั้งแรกเสร็จ เอ เอ็ม ดี ใช้ FreeSync
มากินกินเกี๊ยว
กินเหล้าอ่ะ
ต้องต้องทวนไหม ต้องทวนก่อนป่ะหรือไง
ตำแหน่งเดิมนี่
ทวนยังไง
ตำแหน่งเดิม
ตำแหน่งเดิมทุกอย่างไง
อืมแล้วลูปสาม
เก้าฮิวใหญ่ตอนมันฟันครั้งที่หนึ่ง
ตบสามถ้าเลือดมันน้อยเราก็เล่น ดี พี เอส สี่ไปก็ได้
ใช่ดูสถานการณ์ถ้าเกิดเลือด เลือดเยอะก็เล่นดีเบตห้า ปรับตามสถานการณ์
พร้อม
โอเค ลบ ลงเกี๊ยว อาหารม่วงเลยแล้วกันอืม ลบหมด คนด้วย เนี่ยเปิดคน เก้าสี่ตรงข้ามกับบอสนะ โอเค
ออกมาคืน วันหนึ่ง
ขวาเก้าขวา
วันสอง วันสาม วันสี่
บอลสี่ปิงกับพี่เก่งปิงกับพี่เก่งซ้ายซ้าย เอ๊สวยพอละตียาวเลย
วันห้า
พี่เคได้กี่ลูกแล้วน่ะ
พี่ไม่ได้หมอก ได้แตกเดียว
วันหก
อืม
กี่ stack แล้วพี่เค
ไม่ออกจากข้างหลัง
ทุกทันไหม
เอาไม่ลองเอาแมวนวดดู
อืมเค้กต้องได้อะเนี่ย
ได้ปะ
วันเจ็ด
ไม่ได้พี่ต้องบล็อกคนเดียวละ
เนี่ยทางขวาหันไปเลยหันไปเลยหันตัวเองไปเลย
อยู่ไหน
หันตัวเองไปบล็อกเลยด้านขวาอย่าคนอื่นเบี่ยงเองเห็นมั้ยน่ะนั่นน่ะ โอเคได้ปะ
มาได้
ได้
อู้ตัวแดงเจ็ดสอง ตัวแดงต้องยัดหน่อยแหละ
ปั๊บเลือดเลย
พี่เคผมฮิวหนึ่งนะครับ
ก้าวก้าวมานี่ก้าวมานี่ก้าวมานี่ก้าวมายืนนี่มายืนนี่โอเคครับ
ผมฮิวหนึ่งนะพี่
อุ้ย
ทำไมมันโดดน้อยจังวะ
ลืมไป ลืมไปว่าเป็น ที พี เอส นี่หว่าตัวเองช่างมัน
นั่นในฝั่งมี ดี พี เอส หายไปหนึ่ง
อ๋อ
อัน
สวยผ่าน
แปม
พี่คิมเลือดสวย
ทีมนี้เล่นหวาดเสียวทุกรอบ
เบิร์เลย ก้าวหาก้าวหาสีฟ้านะก้าวหาสีฟ้า
ครับผม
อือฮึ อ่ะเดี๋ยวผมบัฟต่อปิงบัฟเลยเบิร์เลย
วันหนึ่ง
ซ้าย
อุ้ย
อุ้ยอ้าว
วันสอง
โอ้
ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมา
ผมว่าดีเลยดีกว่าปะหรือว่าไง อ่ะลองชุบดูลองชุบดู อ่ะได้ได้
โอ้
ลองชุบดูกัน
ทันไหม
ไปวันสาม ใครเป็นคีปแทนไปก่อนเลย
ลองลองลอง
เอาเอาบอล
ปล่อยเข้าแล้วกันลูกนี้
ปล่อยเข้าไป
ปล่อยเข้าเลย
บอลสี่
มินบล็อกคนเดียว
แป๊บนึงครับติดมินิชั่น
ไปบอลห้า
อืมผมเป็น stack ใหญ่
โอ้โห
รีดีเถอะดีเถอะดีเถอะ
ไป
ใช่ใช่เอาใหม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 ่เลยดีกว่ามันเสียเวลา
ดีดี
ร้อยหกสิบ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็คีย์บอร์ดแบนเจอฝนไม่ได้พี่
เอาเอาฝนตกไง
ตกครับแน่น
เอาแล้วเอาแล้ว แต่ damage ไหวนะดูดูแล้วดูดูแล้ว damage ไหวถ้าถ้าครบหมด มันจะตุ้มไปเหลือสามสิบเปอร์แล้วยัดเพิ่มให้ถึงยี่สิบสองตัว loop สุดท้าย จะใช้ ดี พี เอส สี่เอา ไม่ไม่ใช่เมื่อกี้พี่วีไม่ได้ stack
มัน
มันเลยไม่ลด
หายไปห้าห้าเปอร์ไงมันไม่ได้โดดห้าเปอร์
งั้นแค่ สองเปอร์เอง
อืม
สองเปอร์
มันโดดไปก็ยัดหนักๆแค่นั้นเองไม่ต้องไปนี่ ไอ้มันก็รีทันไหม
โอ้
มันก็เท่ากันไม่ใช่เหรอี
ร ตีแค่ตัวแดงก็ได้
อ่ะรีแค่ตัวแดงถ้างั้น
เบลลีแค่ตัวแดงอ่ะ ก็คือเปิดปุ๊บรีเลยป่ะ ปืนอะ
อ่าฝั่งนู้นเปิดรูปรีเลยฝั่งนู้น
เบลกัดยิงเสร็จเบลก็รีอ่ะ
รีเลย แล้วเดี๋ยวถ้ารีอีกรอบนึงคือรอตัวแดงมันโดดกลับมาใช่ป่ะ
สู้สถานการณ์อาจจะรีไม่ทันด้วยเพราะว่าเราต้องจบในหลุมนั้นแหละ
เดี๋ยวขอปรับ ยู ไอ ใหม่ก่อนลืมปรับ
ใช่ ถ้าเราฮิวผ่านหลุมสอง <coughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตียัดลงยี่สิบเปอร์ได้อยู่หลุมสุดท้าย
เดี๋ยวขอจัดนี่แป๊บนึงนะ จัด ยู ไอ ก่อนให้มันจัดง่ายๆก่อน
파티장이 변경되었습니다.
อ่ะพร้อมนะ
วันหนึ่ง วันสอง วันสาม
สายเก้าสายเก้า
นั่นไงว่าแล้วจริงๆด้วย
พูดเอา
โอ้ย
เน็ตไม่ไหวใช่ไหม
รีรีก่อน
เฮ้ย
<laughs> ลองลองรีเน็ตเปล่า
ยังไงรีเหรอ
รีรีก่อนมันไปบอลห้าแล้วมัน
เอาไงดีหรือจะเปลี่ยนผมไปเป็น keeper ก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวบูบับเสีย
มีทางเดียวอ่ะต้องเปลี่ยนเก้าเป็น
เป็น healer
ดี พี เอส ต้อง
เป็น healer
แล้วเอาใครไป
เปลี่ยนเก้าเป็นดี
แทน
พี เอส เลย
แทน
วินเป็นเลย
ใช่
ปิงเหรอ
วินเป็น healer แทนเลย
บูบับไง
ใช่
healer ไม่ต้องข้ามเลย
ก็
ฮิวเลอร์ไม่ข้าม
healer อ๋อโอเคได้
เปลี่ยนเปลี่ยนเก้าอ่ะเก้าเป็น
ดี พี เอส
เป็นฮิว ไอ้พี่เป็นฮิว เปลี่ยนเก้าเป็น ดี พี เอส แล้วเก้าไม่ต้องบล็อกบอลเพราะถ้าเน็ตไม่ดีอ่ะเดี๋ยวมันทะลุ
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเป็น healer หนึ่งให้ แล้วใครจะเป็น healer สองล่ะ
อ่ะ สองก็ต้องเป็น
เป็นปิงอะเนี่ย
โอ้ ก็ต้องเป็นปิงอ่ะ
ใช่ต้องเป็นปิง แต่ปิงก็เหมือนเป็นดี
ลูกสองลูกสาม
พี เอส แหละแค่ต้องให้ให้ให้เนี่ย
ไม่เป็น
หลุมสอง
สิบสอง
สแต็ก
ลูกสองลูกสามเป็นปิง ดี พี เอส เอปิงเป็น ดี พี เอส ละ
แค่ทำ stack ใหญ่แค่นั้น สิบสอง
แค่ทำ stack ใหญ่แต่ปิงก็หวดเยอะเหมือนเดิมแค่ต้องเก็บให้เต็มแค่นั้นแหละประมาณลูกที่สี่ขึ้นไปไหมใช่
ลูกคือสีก็ทำให้เต็มแล้วยัดไปอย่างเดียว
ไปไปแชร์ลูกแรกแล้วลูกที่สี่ปิงก็บล็อกคนเดียวจากนั้นปิงก็ตียาว
ร้อยหก
หลัก
เดือนด้วยแล้วกัน
อ่ะได้
เออ
เก้าดีเก้าเก้าดีพีเอสนะ
เปิดไมค์ผ่านอยู่แล้ว
เก้า ดีพีเอส
เก้าดี พี เอส นะ
เก็บไปเก็บกับพี่เก่งก็ได้เหมือนเดิมอ่ะแค่แค่ทำแทนตำแหน่งปิงอ่ะก้าวเข้าใจจังหวะไปตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวให้พี่เก่งบล็อกให้พี่เก่งบล็อกบล็อกได้ไหมเนี่ย โอเค
หลัก
มา ลูปแรกปิงเป็น ดี พี เอส ด้วยกัน
วันหนึ่ง พันสอง พันสาม
บนสามปิงมาแชร์ได้ปะปิงมาแชร์กับผม
ยัง
โอเค แล้วปิงก็ตียาวเลย สวย ปิงเยตียาวเลยปิง <coughs> เบิร์เลย
พันสี่
ได้ ได้หนึ่ง stack แล้ว
บนสี่พี่เก่งกับเก้าบนสี่พี่เก่งกับเก้าซ้ายล่าง
ขยับมานิดนึงมาเอาตัวนี้ บอลห้า
ได้แล้ว
บอลหก
ครบแล้ว บอกเมาส์เลย
วันนี้ healer แทบไม่ได้ตีเลยว่ะ healer หนึ่ง ไม่เป็นไร
บอลเจ็ด
เก็บดอก
บัฟเลือดเลย
ทันทัน
อ่ะสลับปิงเอ้ยสลับทีมไป
เปิดเลยปิง เดี๋ยวปิงมาเอาลูกแรกกับผมว่าเดี๋ยวปิงรอต่อ stack เอง เอาสีฟ้า <coughs> ยัดไปกัน โอเค วันเกิด
บอลหนึ่ง
ปิงมาเอาลูกแรกกับผม โอเค
บอลสอง
สีฟ้า
บอลสาม
อ่ะขอขอ
โอเคคนเดียวเลย
เอา
อุ้ย
เอ้ย
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยทันทันทันชุบชุบเก้า
ผมผมบอกมาแล้วลูกนึงนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอลสี่
ตอนสี่อ่าเก้าเก้ากับพี่เก่งเก้ากับพี่เก่ง
มีเราคนเดียวเบล มีเกี่ยว
ผมมีสอง stack แล้วพี่เป็น stack ใหญ่
อุ้ยอ๋อเหรอพี่เก่งคนเดียวเลยงั้นนะไม่เป็นไร
ครับ ผมเดียวกัน
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอลห้า
ปิงมาแชร์ก่อนตรงนี้ปิงปิงมาแชร์ก่อนตรงนี้ปิงแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาคนเดียวทีหลังโอเค
เค้กมีสอง stack
เอียงมานิดนึง
เบิร์นเบิร์นเบิร์น
บอลหก
ได้ละ เมาส์บอกเมาส์เลย
เดี๋ยวกินกิน
ปิงข้างหลังข้างหลังคนเดียวอย่าอย่าไปแชร์กับปิงนะ
เอาไว้นั่นแหละ
ถอยมาถอยมา สวย
บอลเจ็ด
ปิงครบแล้วอย่าพูดเจ็ดผมบล็อกเอง
ให้เป็นหยิบลูกแก้วฮิวใช่ไหม
ปิงฮิวใหญ่ครั้งที่สามนะใช่ปิงฮิวใหญ่ครั้งที่สามนะตอนมันฟันครั้งที่สาม ที่เหลือฮิวเล็ก
เดี๋ยวเหยียบ
อ่ะหยิบลูกแก้วเลยปิง ปิงฮิวใหญ่ค่ะตอนฟันครั้งที่สามนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกดครั้งแรกเนี่ย มีวินครั้งที่สอง
ลุงกดครั้งแรกผมผมครั้งที่สองโอเค
บัฟเลือดบัฟเลือด
ได้ได้ ใจเย็นใจเย็นได้อยู่ได้อยู่
อันนี้แบงค์กดครั้งที่สามนะ
ปิงกดหนึ่งปิงกดหนึ่ง สวย
ทันทัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเหลือเหลือเล่น ดี พี เอส สี่ อยากให้ลงยี่สิบเปอร์ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปแล้วเนาะ
อืมอืมอืม
สับแล้ว
ปิงเป็น ดี พี เอส แล้วนะปิงกลับมาเป็น ดี พี เอส แล้ว
วี เอส สี่แทงต้องเอา ดี พี เอส ด้วยใช่ไหม
ดูสถานการณ์ก่อนคิดว่าใช่ใช่
อืมเค้กเอาสแต็กแดงไปเดี๋ยวบล็อกสีฟ้าคนเดียว
สลับคนเหรอสลับคนพี่เค้ก
แป๊บนึงนะ
เค้กจะเอาลูกไหนก็บอกเขาแล้วกันสีแดง
อันนี้เล่นเหมือนลูปแรกเลยเบล
ลูกแรกผ่านไป
ทีมอยู่พิตตี้
ไปลูกสองบอลสอง
ทีมอยู่พิตตี้อะเค้ก
อ้าวครับ
อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้นใจเย็นใจเย็น ต่อไปลูกที่สามนะ
ไปบอลสาม
โอเคมัน
ปิงปิงมามาแชร์กันลูกนี้ แล้วปิงจะรอดแล้ว ลูกสีแดง
ไปบอลสี่
โอเค ยาวเลยปิงสี่เก้ากับ พี่เก่ง เบิร์นเลยปิง
เอาให้เค้กด้วยนะสแต็กแดง บอลห้า
เดี๋ยวผมหาจังหวะเอาให้ พี่เค้กลูกนี้นะพี่เค้กใช่ใช่พี่เค้กลูกนี้นะได้เปล่าแป๊บนึงผมทำให้
ทีมไปหาลูกฟ้าลูกหนึ่ง
ได้ปะ
ไปบอลหก
ได้แล้วได้
สวย ผมบล็อกทิ้งหมดแล้วแค่แค่เราครบนะดูว่าสีตัวเองผิดหรือเปล่านะ ไม่ไม่ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ครับ
ไปบอลเจ็ด
สุดท้ายแล้ว
นี่ใครยังไม่ได้ ดี พี เอส
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น
เช็คสีนะเช็คสีตัวเองดีๆนะ
โอเคครบหมด
งั้นถ้าถ้าถ้า ดี พี เอส ครบดูดทัน
ดูด
ผ่าน
ได้จบ
จบ ปรับมาอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกเราก็ผ่านตั้งแต่วันแรกแล้ว
โอ้ยแมงเน็ต
เปรต
เอาเกล่งเลย
โอ้ขอบคุณครับทุกคนเน็ตแม่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแทนกันได้เราเป็นกันหมดเราเก่งเราเก่ง
เมื่อวานตื่นไม่มี
ยังไง
ป้ายมาปะ
โอ้
เออ
อะไรไม่มีป้ายอ่ะ
สายหนึ่งคือใคร
ไม่มีป้ายอ่ะไม่มีป้ายก็จบแล้วดิ
อ่าสายหนึ่งก็ปิงมาดิสายเลือด
สายลมเบ็ดแดนโซไฟหมัดดินวอร์เดน
สายหนึ่งก็ปิงอะดิ
ปิงปิงปิงได้ปิงได้ใช่ปิงได้
อะไรอ่ะ
บอกประมูลไปเลย
เอาอะไร
ดับโลหิต
แรงเลย
โอ้ไม่มีป้ายโอ้ชิบหาย
โอ้ยแต่ผ่านง่ายแล้วอย่างงี้สบาย
เออ
พรุ่งนี้
ลุ้นพรุ่งนี้เอาแล้วกัน
เอ้ยอย่างน้อยอย่างน้อยปิงก็ได้สร้อยคอนะ
เก่งได้สามเก่งได้โซชิล ปิงก็ได้โซชิล
ผ่านแล้วพี่ไอก็ผ่านได้บอกนะมันปรับมาง่ายนะ
พี่หนูก็ผ่านได้พักค่ะพักพักพัก
ไอ้ไอ้นี่คือยังไงคือประมูลยังไง
ไปละไปละไปดีกว่า
มีใครเล่นไหมล่ะสายหนึ่ง
สายหนึ่งก็มีแค่อาชีพแรกก็ไม่มีเลยปะ
มีแค่ปิงคนเดียวเนี่ย
สายหนึ่ง
อ่ะเริ่ม
เล่นเปล่า
เริ่ม
มีแค่ปิงไงสายเลือด
เล่นเบดแดนลม
เออ
เป็น
ไม่มีนะ
เล่น
ให้มีเบ็ดอะไร
ผมเล่นเบดแดนลม
เอาเอาก่อนเปล่า
งั้นก็บิดงั้นก็ต้องบิดเลยงั้นน่ะ
เอาเลย ไม่รีบเอาเลย
ถ้าถ้าไม่บิดก็ให้แบงค์เลย
อ๋อถ้าไม่บิด
เอาเลยเอาเลย
แบงค์ก่อนเลยใช่
เอาเลยเอา
ส่งส่งให้แบงค์นะ
เอาเลยเอาเลย
อืมโอเค
ขี้เกียจทำผมไม่ใช่อะไร
โอ้โหขี้เกียจทำ
วิญญาณสี่อัน สี่อัน
ไม่ต้องบิดอ่ะเอาตังค์
น้อยจัง
อัพให้หน่อย
มีแค่สี่อันอ่ะใครจะบิดอ่ะ
โอ้วิญญาณสี่อัน <laughs> จูเลียสี่อัน
เค้กบอกหมดแรงเลยเห็นของ
ร้อยหนึ่งซาลาเปา
สาม
หมดกำลังใจอ่ะ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ลงได้อีก อืม
หนึ่งอ่ะซาลาเปาหนึ่งร้อย
ไปทำโซเชียลไหมสามแผ่นนะ
ใช่เนี่ยจะบิดไปทำโซเชียลนี่ไง
เออหมอกลอง
แบ่งของ
ลองดูกันก่อนดิ
หืม
ไอโซเชียลอะที่มันเปิดแล้วมันเลือกได้แค่เห็นอยู่นะ
เนี่ย
คือถ้าใครใครจะเอาไปทำสามก่อน
ใครจะทำอ่ะใครจะทำก่อน
ครีมไง
ครีมเอาไปไหม
เบอร์สองพี่ครีมขอแค่เบอร์สอง
ก็
เบอร์หนึ่งอ่ะ
คนอื่นก็ใครจะเอาไปไหม
อินแลกเบอร์หนึ่งมาแล้ว
เบอร์หนึ่งแลกมาแล้วอ่ะ
แลกมาหมดแล้ว
อ๋อ
ก็ใน
ตอนนี้เราต้องแลกสามแผ่นปะ
นั้น ใช่แลกสามแผ่น
ใครยังไม่แลกเบอร์หนึ่ง
ใครไม่แลกเบอร์หนึ่งพี่วีพี่วีปะพี่วีแลกยัง
มีแลก
โอเคให้พี่วีเลยงั้น
ผลอ่ะผลแรกก็ยังอาจจะค่อยวนก็ได้มั้งมันแลก
ค่อยวนก็ได้ไม่แต่ค่อยวน
มันมันง่ายมันทำง่ายหนึ่งสอง
อ่ะลูกแก้วลูกแก้ว ต้องวันนี้ไม่ต้องบิดนะมันมันมันไม่ไม่น่าจะไปเด็กได้เยอะ เอาใครเอาก่อนลูกแก้ว
พี่คิมน่าจะทำก่อนไหมถ้าสมมติเรื่องอาวุธอะ
ลูกแก้วขนน่ะสองอันเลยเอาไว้ทำอาวุธคนแรก
ไม่รู้ครีมออกไปแล้วว่ะดิ
ไปแล้วอยากได้สาม
ส่งให้เค้กไปเลยเดี๋ยวเค้กก็ทำเองอ่ะของ
พี่เค้กก็แหละ
ส่งไปเลย
โยนเลย
ไม่ก็เก่งอ่ะสองคนอ่ะ
ไปดูเบอร์สองมาไปดูเบอร์สอง
ปีกมันได้เยอะว่ะปีก
ขนน่ะเหรอ
เออปีกเออปีกจูเลีย
สิบกว่าอัน